เอาเป็นว่าทุกอย่างคือผมผิดนะครับ ผมโตกว่า ผมผิด ผมขอโทษครับ ขอโทษ เอฟ ซี ของพี่ดาราหรือว่าขอโทษ เอฟ ซี ผมที่ทำให้ผิดหวัง แต่ขอให้ผมผิดคนเดียวพอนะครับ ให้มันจบที่ผมคนเดียวนะ ผมยกมือไหว้ตั้งแต่สภ.แล้วสองครั้ง ทุกอย่างมีหลักฐานที่สภ.ผมไม่ได้เพิ่งมายกมือไหว้หรือว่าเพิ่งมาขอโทษเพื่อพวกคุณกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีผมทำท่านดาราผู้หญิง ผมก็ขอโทษณที่นี้ ภาพออกมาเป็นผมผิดเองอ่าดีกว่า
เมลายรับจบยกมือไหว้ขอโทษซ้ำๆ ยื่นหน้าให้ดูชัดๆ เอฟ ซี ถามปูดไม่ปูด ล่าสุดทางด้านเมลายได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี ถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น โดยได้ยกมือไหว้แล้วบอกว่า เอาเป็นว่าทุกอย่างคือผมผิด ผมโตกว่า ผมผิด ขอโทษครับ ขอโทษ เอฟ ซี พี่ดารา หรือ เอฟ ซี ผมที่ทำให้ผิดหวัง และขอโทษผู้จัดงานทุกๆท่าน จะผิดจะถูกยังไง ผมขอผิดคนเดียวพอไม่ต้องไปก้าวก่ายถึงน้องดาราหรือใครต่อใคร ให้มันจบที่ผมคนเดียว ในกรณีผมทำท่านดาราผู้หญิง ผมก็ขอโทษนะที่นี้ ภาพออกมา ผมผิดเองดีกว่า เพราะกรณีนั้นผมแจ้งแล้วว่าคุณมาดึงคอเสื้อผม กระชากคอเสื้อผม แล้วทองหลุดออกจากกัน แต่เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องไปใส่ใจอะไรแล้ว เป็นผมผิด รอบที่ห้า ผมขอโทษครับ และช่วงที่กำลังยกมือไหว้ขอโทษ มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าปูดไม่ปูด ทางด้านเมลายได้ยื่นหน้าเข้ามาใกล้กับกล้อง แล้วโชว์ให้ดูใบหน้าพร้อมบอกว่าไม่ปูด ไม่มีรอยเขียวช้ำ ที่เห็นตรงนั้นโหนกแก้ม พร้อมบอกอีกว่า วันนั้นเป็นวันเกิดของลูก ใจพ่อใจลูก และใครที่บอกว่าจะไม่ไปทริปน้ำไม่อาบ ก็ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าทุกอย่างคือผมผิดนะครับ คือผมผิดนะ ฟังผมนะ ผมผิด ผมโตกว่า ผมผิด ผมขอโทษครับ ขอโทษ เอฟ ซี ของพี่ดาราหรือว่าขอโทษ เอฟ ซี ผมที่ทำให้ผิดหวัง อ่า แล้วก็ขอโทษผู้จัดงานทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ นี่นี่เห็นมือผมไหมครับนะครับ ขอโทษทุกๆคนนะครับ อ่า ผมจะผิดจะถูกหรืออะไร แต่ขอให้ผมผิดคนเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปก้าวก่ายถึงน้องดาราเขาหรือว่าใครต่อใครนะ ให้มันให้มันจบที่ผมคนเดียวนะครับ ผมยอมรับผิด ส่วนเรื่องมีอยู่ว่าผมไม่ได้เพิ่งมายอมรับผิดวันนี้ ผมไม่ได้เพิ่งมายกมือไหว้วันนี้นะครับ ผมยกมือไหว้ตั้งแต่สภ.แล้วสองครั้งนะครับ ทุกอย่างมีหลักฐานที่สภ.ในห้องสืบอ่าในห้องลงบันทึกประจำวันมีกล้องนะครับ
ตำรวจก็เห็น
ตำรวจก็เห็นสองนายนะครับสองท่านนะครับผมไม่ได้เพิ่งมายกมือไหว้หรือว่าเพิ่งมาขอโทษเพื่อพวกคุณกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับปูดเปล่าสรุปไม่ปูดนะครับเสีย ได้ปูดนะครับถ้าปูดพันวันนี้วันที่สามหรือวันที่สี่นะครับต้องมีรอยเขียวรอยช้ำเลยนะครับผม
ไอ้ที่เห็นปูดปูดที่เขาวงเนี่ยคือโหนกแก้มมันเป็นคนอีสาน
คือโหนกแก้มครับคือโหนกแก้มครับ
มันคือคนอีสานแหม
นี่ครับถ้าเป็นเหลี่ยมนี้ที่วงมาก็ไม่ใช่หรอกครับนี่ครับ
หัวมันโหนกมันคือคนอีสานแหม
นี่ครับ นะครับ
เออ
ครับผมขอโทษนะครับผมขอโทษ เอฟ ซี
เออเออไม่ไม่ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง
ผมขอโทษเอฟ ซี
อย่าเสียงดังกลัวโอเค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 
ของพี่ดารานะครับนี่ครับผมไหว้ครั้งที่สี่
ไม่ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ
ผมขอโทษ เอฟ ซี พี่ดาราที่ทำไปทำอ่า
ครั้งที่สี่
ไอ พี่ดาราของท่านแล้วก็ ผมขอโทษ
ไปทับ
เอฟ ซี ผมทุกท่านที่ทำให้ผิดหวัง ครับในกรณีผมทำท่าน ดาราผู้หญิงผมก็ขอโทษณที่นี้
ก็ขอโทษตั้งแต่
ภาพออกมา คือ เป็นผมผิดเองอ่าดีกว่านะครับเพราะกรณีนั้นผมแจ้งเลยว่าคุณมาดึงทองผมเนี่ยดึงคอเสื้อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมา
ขนาดนั้นเลย
คุณพูดก็ได้คุณอะไรก็ได้ในภาพอ่ะคุณมาดึงคอเสื้อผมแล้วทองผมหลุดออกจากกันครับเข้าใจไหมครับเสี่ยยูเขาเห็นนะครับแค่เสี่ยเขาไม่ออกมาพูดไม่อะไรเฉยๆนะครับนะครับ ทองผมหลุดผมอะไรผมก็เห็นอยู่ผมก็ปิดในคลิปมีเอาเอาเป็นว่าคุณไม่ต้องไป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 ใส่ใจอะไรแล้วเอาเป็นว่าผมผิดนะครับรอบที่ห้าผมขอโทษครับนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ เอฟ ซี พี่ดารา เอฟ ซี พี่ดาราผู้หญิง เอฟ ซี ผมที่ทำให้ผิดหวัง ส่วนที่เหลือใครจะติดตามผมไม่ติดตามอะไรผมผมไม่สามารถไปบังคับใครได้นะครับนะครับอันนี้คือผมอยากจะมาบอกทุกคนที่อยากให้ผมออกมาขอโทษแล้วผมก็อยากออกมาแจ้งด้วยว่าผมไหว้พี่ดาราเขาสองครั้งตั้งแต่อยู่ในสภ.แล้วนะครับ
ขอโทษไปแล้วไง
love love ครับเพื่อนลุงลัง
แล้วแล้วน้อง แล้วแล้วแล้วน้องเขารับขอ
ส่วนเขาพี่ดาราเขาไม่ได้รับไหว้ผมหรือว่าไหว้คืนอะไรได้ขอโทษคืนเขาไม่ได้อะไรเลยหลักฐานผมมี
แล้วก็เราไม่ได้ขอโทษเหรอ ไม่ได้เลย
ที่
สภ
สภ.ครับมีกล้องมีตำรวจมี
ตำรวจมีสองนาย
เอาเป็นว่าเรื่องทุกอย่างเลยเรื่องทุกอย่างเลยครับผมผิดเองนะครับพอแล้วนะห้ารอบแล้วไหว้ไหว้ห้ารอบแล้วก็เอ้ยอยู่นู่นสองไม่นี่สาม
ไม่แล้ว แล้วทำไมคุณถึงฟิลขาดขนาดนั้นวันนั้นมันเกิดลูกด้วยใช่ไหม
วันเกิดลูกเอาเอาเป็นว่าใจพ่อใจลูกดีกว่าเนาะสั้นๆพอนะ
ไม่ ไอเราก็
ใครทำลูกก็ไม่นี่แล้วแหละ
ไม่ใช่ ไอฉันอะก็นึกว่าคอนเทนต์อยู่ฉันก็เออ ฉันก็คิดว่าจะให้แจ็คมา happy birthday ลูก
อ๋อ
ที่ไหนได้เฮียมาถีบโต๊ะลูกกู กูก็งงเลย
ดีแล้วครับทำไมกินต่อไปครับ
สุดยอดแหนมยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคนไปเป็นที่เรียบร้อยรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูจิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละสองเม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สิบชิ้นด้วยกันในหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้หมูสดสดหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคนอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคนได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมส่งผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้านะขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคนผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ